มาต่อกันที่เมืองเลยกันหน่อยนะครับเมืองเลยก็โค้ชบูนะครับชำนาญแพรขุนทศนะครับ ก็เฮดโค้ชของ สโมสรเมืองเลยยูไนเต็ดนะครับที่เพิ่งพันธมิตรกับการท่าเรือไปแล้วก็ เรียกนักเตะกลับมาซ้อมแล้วนะครับเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ สรุปก็คือตอนนี้เนี่ย นะครับทางด้านโค้ชบูบอกว่า เรามีนักเตะอยู่สิบห้าคนนะครับเป็นเยาวชนจากโรงเรียนกีฬาเทศบาลวังสะพุง อันนี้เป็นอะคาเดมี่ของ เมืองวังสะพุงเลยนะครับห้าคนนะครับ มีอบูบาก้าเป็นตัวต่างชาติหนึ่งคนนะครับเซริโอยังอยู่ประเทศลาวนะ เพราะเซริโอไปต่อวีซ่าแล้วก็ติดอยู่ที่นู่นนะครับติดอยู่ที่นู่นตอนเป็นโควิดเลยนะครับตอนนี้ยังกลับมาไม่ได้นะครับ ก็ตอนนี้ซ้อมเอาแรงเป็นหลักนะฮะ ส่วนทางบอร์ดบริหารต้องรอการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับว่าจะส่งนักเตะมาช่วยเนี่ยเป็นใครบ้างนะครับ เห็นพี่เอกนะครับณัฐกรพัฒนชัยกุลบอกว่าขอไปห้าตัวนะครับรอดูว่าจะได้ใครกลับมาบ้างนะครับสำหรับการท่าเรือที่จะส่งมาช่วย เมืองเลยยูไนเต็ดนะครับ เมืองเลยเป้าหมายเดียวก็คือ T2 นะครับ แต่ก็ต้องผ่านรอบแชมเปี้ยนลีกก่อนแหละนะฮะ โค้ชบูยังบอกต่อนะครับเมื่อ รู้แล้วว่าการท่าเรือส่งใครมาช่วยนะครับจะได้เสริมทัพถูกนะครับว่าที่เหลือจะประเมินอีกครั้งว่าทีมยังขาดจุดไหนอย่างไรนะครับเพื่อเตรียมตัวก่อนเปิดลีกรวมถึงวางแผนโปรแกรมการอุ่นเครื่องนะครับ อ่ะก็เป็นข่าวดีอีกหนึ่งทีมนะสำหรับเมืองเลยยูไนเต็ดทีมที่พร้อม ทุกมุมเลยนะครับทุกด้านเลยนะครับตั้งแต่อะคาเดมี่มาจนถึงแฟนบอลจนถึงการขายเสื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับแล้วก็สนามที่จะกลับไปใช้ในเมืองนั่นก็คือ เลยริเวอร์ไซด์สเตเดียมนะครับทีมที่เคยยิ่งใหญ่เมื่อสิบปีที่แล้วสำหรับเลยซิตี้นะใครจำกันได้สมัยเลยซิตี้ที่ทำบอลมาสามปีแรกเนี่ยโหอยู่ top ของประเทศเลยนะครับ เอาไปต่อกันที่ หนูนากันหน่อยนะครับวัดโบสถ์ซิตี้นะครับปรับกลยุทธ์เน้นสร้าง รากฐานแทนทุ่มนักเตะนะครับ วัดโบสถ์ซิตี้นะครับทีมชั้นนำในศึก Thaileague สามโซนภาคเหนือนะฮะขยับผู้เล่นอย่างต่อเนื่อง แม้ทีมได้รับผลกระทบ หลังฝ่ายจัดไม่ได้ให้เงินนะครับก็กระทบกันทั่วหน้านะฮะ ล่าสุดนะครับที่ปรึกษา หนูนาจอมโหดนะครับปิยะไกรทองนะฮะ ก็ได้กล่าวว่านะครับนักเตะที่ทยอยเปิดตัวก็เซ็นไว้หมดแล้วนะครับ เพราะเราเตรียมทีมกันค่อนข้างเร็ว แต่ก็มีการปรับบ้างในเรื่องค่าใช้จ่ายที่มันเกินจำเป็นออกไปนะครับซึ่งก็มีกระทบกับนักเตะบ้างนะฮะ แต่ก็ได้คุยกับทีมงานนักเตะ แล้วก็คุยเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ การที่สปอนเซอร์นะครับถอนตัวไป รวมถึงสมาคม Football นะครับที่ยังไม่มีงบสนับสนุน ทุกคนต่างเข้าใจสถานการณ์กันดีนะครับ รวมถึงตัวต่างชาติที่ยังอยู่นะครับฮาเมดกับราฟาเอลก็ต้องปรับค่าเหนื่อยลงมานะครับ แล้วก็ไป support ทางด้านอื่นแทนนะฮะ ตอนนี้ขนาดทีมอยู่ที่ ยี่สิบ คน นะครับ ตั้งใจว่าจะใช้ผู้เล่นประมาณ ยี่สิบห้า รายนะครับ ที่ขาดจริงๆจะเป็นตำแหน่งศูนย์หน้ากับแบ็กซ้าย นะครับ ส่วนตัวต่างชาติอีกหนึ่งคนก็มีที่ดูๆไว้นะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะตกลงกันได้หรือเปล่า รวมถึงที่มีติดต่อเข้ามานะครับ ทดสอบฝีเท้าก็สองสามรายนะฮะ แต่หาไม่ได้จริงๆเนี่ย ก็อาจจะไปหาจากทีมใหญ่ๆ ที่เซ็นเกินนะครับ ก็ยืมตัวกันมา ก็ต้องดูเรื่องค่าใช้จ่ายว่าสมควรหรือเปล่านะครับ เพราะต้องคิดคำนวณค่าใช้จ่ายของเราด้วย สุดท้ายนะครับปิยะไกรทองก็ยังกล่าวเสริมนะครับว่าเป็นเหตุจากโรคระบาดโควิดนะครับ เรา ยังเดาไม่ได้ว่ามันจะกลับมาระบาดอีกหรือเปล่า ทำให้การบริหารจัดการ หนึ่งถึงสอง ปีนี้นะครับ ไม่ควร ลงทุนกับตัวผู้เล่นในทีมนะครับ แต่จะเน้นเรื่องการพัฒนาเยาวชน สร้างพื้นฐานสโมสรนะครับ อย่างเช่นสนาม สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ ที่เป็นรากฐาน และคงอยู่ในระยะยาวดีกว่า ฉะนั้นปีนี้เราคาดหวังจะไม่ตกชั้นเท่านั้นก็พอนะครับ ก็หนูนาก็พูดแบบนี้นะฮะตอนขึ้น Thaileague ที เอ มาครับ ขอไม่ตกชั้นไม่ตกชั้นอยู่ดีก็ไปแชมป์เลยนะครับ แชมป์ T4 ด้วยนะครับ ไปกันที่นครศรียูไนเต็ดกันบ้างนะครับ ปิดดีลชนินทร์โพฮิรันนะครับ ก็เติมกองกลางช่วยบ้านเกิดนะครับ ด้านใหญ่นินวงเนี่ยขอกองหน้าเพิ่มนะครับ ชงบอร์ดว่าตอนนี้อยากได้กองหน้าเพิ่มมากๆนะครับ นครศรียูไนเต็ดนะครับ ทีมแกร่งแห่ง Thaileague สามโซนใต้นะครับ ก็บอสกฤษนะครับ ชนพัฒน์นาคซัวประธานสโมสรบินมากรุงเทพ นะครับ มาเซ็นสัญญาชนินทร์โพฮิรันนะครับ ในรูปจะเห็นโค้ชโย่งด้วยวรวุฒิศรีมาคะนะครับ มาเซ็นด้วยนะครับ <laughs> มาเซ็นหรือมาให้กำลังใจนะครับ ก็ชนินทร์โพฮิรันนะครับ ห้องเครื่องของลูกหลานชาวนครนะครับ ก็มาร่วมทัพอีกรายนะครับ ส่วนโค้ชใหญ่นะครับ ใหญ่นินวงในกุนซือของมังกรแดนใต้นะครับ ได้กล่าวว่าต้นสัปดาห์นี้จะมีเปิดตัวกับเคนนะครับ ชนินทร์โพฮิรัน กองกลางจากเกษตรศาสตร์นะครับ อ๋อ เกษตรศาสตร์ทีมของโค้ชโย่งนะครับ ถึงว่าเข้าเฟรมมาด้วยนะฮะ ก็มาร่วมอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ทางบอร์ดปิดดีลไปที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากคุยกับบอร์ดแล้ว เราพร้อมเดินหน้าเต็มสูบเหมือนเดิมนะแม้จะไม่มีงบสนับสนุนจากฝ่ายจัดก็ตาม ขุมกำลังตอนนี้เรียกว่าลงตัวดีนะครับ แต่ยังต้องการหน้าเป้าอีกสักรายนะครับ เหมือนพูดส่งสารไปให้ประธานนะครับ ว่ามาเพิ่มหลากหลายความหลากหลายในการปรับแท็กติกยิ่งขึ้น ก็ชงเรื่องนี้กับบอร์ดแล้วนะครับ โค้ชใหญ่ยังพูดถึงเกมการอุ่นเครื่องนัดแรกที่เจ้าสุราษฎร์ธานีซิตี้ สามสาม นะครับ ตอนนี้ในเรื่องศักยภาพของลูกทีมก็ไม่ได้ห่วงนะครับแต่ก็ลงอุ่นเครื่องเกมแรก พอมองเห็นจุดบกพร่องอยู่นะครับเพราะว่าเป็นเกมแรกที่ต่างคนต่างมา ร่วมเล่นด้วยกันนะครับก็ยังต้องมีการปรับการยืนความเข้าใจกันใหม่นะครับรวมถึงความสัมพันธ์ในทีม ที่ยังต้องใช้เวลาอีกเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ มีความลงตัวมากขึ้นนะครับ สำหรับเคนนะครับชนินทร์โพหิรันนะครับกองกลางตัวโฮบอลวัย ยี่สิบเก้า นะครับผ่านการค้าแข่งกับกรุงเทพคริสเตียนบางกอก เอฟ ซี นะครับกระบี่ เอฟ ซี พี ที ประจวบ เอฟ ซี ลำปาง เอฟ ซี แล้วก็โปลิศเทโร เอฟ ซี นะครับ ล่าสุดก็ลูกน้องโค้ชโย่งนะครับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับในเบรกแรกนะข่าวสารเยอะมากเลยยังอ่านไม่หมดเลยนะครับเดี๋ยวเบรกนี้พักกันสักครู่หนึ่งครับ